โครงการบูรณาการสร้างความเข้มแข็งเกษตรกรเศรษฐกิจฐานรากแบบมีส่วนร่วมด้วยเครือข่ายชุมชน กิจกรรมแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมระดับตำบล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จากการสำรวจข้อมูล และการทำเวทีประชาคมจัดทำแผน ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าเป็นชุมชนกึ่งเมือง มีพื้นที่การเกษตรลดน้อยลง และเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้รวบรวมประเด็นปัญหาดังนี้ หนึ่ง ปัญหาด้านแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ประสบปัญหาน้ำเค็ม ซึ่งเกิดจากน้ำทะเลหนุน สอง ปัญหาด้านที่ดินทำกิน เนื่องจากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถึงกรกฎาคม เกิดภาวะน้ำทะเลหนุน ส่งผลให้เกิดปัญหาดินเค็ม และใช้วิธีแก้ปัญหาโดยการผันน้ำจืด หรือนำน้ำประปาช่วยชะล้างความเค็มของดิน ซึ่งทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้น สาม ปัญหาด้านราคาสินค้าเกษตร มีแนวทางการพัฒนาเป็นตลาดชุมชน เป็นแหล่งจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร และส่งเสริมการขายออนไลน์ สี่ ปัญหาด้านคุณภาพชีวิต มีแนวทางการพัฒนาพื้นที่ตำบลบางยอ ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ หรือจัดอบรมด้านต่างๆ ให้กับเกษตรกรและประชาชน พร้อมทั้งยกระดับเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยการทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบล และประชาชนที่มีที่ดินว่างเปล่า ด้วยการยกเว้นหรือลดอัตราการเสียภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง โดยใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างเปล่าของเกษตรกร นำมาพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้และเพาะพันธุ์พืช ห้า ปัญหาด้านการพัฒนาผลผลิตทางการเกษตร มีแนวทางการพัฒนาโดยการส่งเสริมการปลูกพืช คือฝรั่งหงเป่าซื้อและกัญชา เพื่อเป็นพืชทางเลือกให้กับเกษตรกร และเป็นตำบลต้นแบบของจังหวัดสมุทรปราการ หก ปัญหาด้านสวัสดิการ และการไม่ได้รับความเป็นธรรม มีการสนับสนุนกองทุนสวัสดิการชุมชน ตำบลบางยอ เพื่อส่งเสริมการออมโดยไม่จำกัดอายุ สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์ปัญหา และความต้องการของเกษตรกร เพื่อให้เกิดการบูรณาการร่วมกัน ระหว่างสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ องค์การบริหารส่วนตำบลบางยอ และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ การส่งเสริมและการพัฒนาอาชีพ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้ประสานสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ เข้ามาร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ การเพาะเลี้ยงแตนเบียนบาคอน เพื่อลดการใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช และสำหรับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ได้ประสานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดสมุทรปราการ เข้ามาส่งเสริมสนับสนุน วัสดุอุปกรณ์ และองค์ความรู้ด้านการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร โครงการบูรณาการสร้างความเข้มแข็งเกษตรกรเศรษฐกิจฐานรากแบบมีส่วนร่วม ด้วยเครือข่ายชุมชน กิจกรรมแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมระดับตำบล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของตำบลบางยอ จากการทำเวทีประชาคมสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้ร่วมบูรณาการแก้ปัญหาร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ตลอดทั้งผู้นำชุมชน โดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน พร้อมทั้งนำเสนอความต้องการของประชาชนและเกษตรกร ให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันพัฒนาศักยภาพ ให้สอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลงของชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำนวัตกรรมต่างๆ มาใช้เพื่อลดต้นทุนการผลิต และสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ภายใต้สถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้สามารถมีรายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวได้อย่างมั่นคงต่อไป